เลยเหรอจะคู่แรกเลยเหรอคุณนี่จะนับคู่แรกเลยเหรอใจเย็นสิผมมีสวนมาเพชรอนุวัฒน์เอาละครับบุกแล้วครับทางด้านของยอดดอย
1-2 ต่อยไปที
อ้าวอากาศดีครับบนยอดดอยติดลบครับตอนนี้แต่ว่าบนเวทีนั้นอุณหภูมิทะลุองศาเหนือแล้วยอดแล้วแม่มียอดมียกพยายามจะหักศอกสวนครับ
แม่มีสวนนะครับต่อยางสวนเข้าซ้ายเข้าไปโอ้ยโดนหมัดขวาตรงๆอัปเปอร์คัต 1-2 ครับ
แม่ช่างภาพ ปอหน่วยพี่กบคลาสสิกบอกชอบครับภาพแบบนี้ครับภาพสวยครับ เลือกมาเลือกมาออกมาผมมีหน้าที่กดลำตัว ทะลุพวก
อ่ะสวัสดีครับยอดดอย
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ทำได้แล้วครับผม
แจ้งเกิดไหมเนี่ย
ครับแจ้งเกิดแล้วครับ
ก่อนหน้านี้แพ้มากี่ไฟต์ละ
ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาตลอดทั้งปีครับปีที่แล้วครับ
โอ้กี่ไฟต์ได้ประมาณ5ไฟต์
ก็ประมาณ5 ไฟต์ครับ ครับ
วันนี้ก็แจ้งเกิดแล้ว
แจ้งเกิดแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้แจ้งเกิดแล้ว
อะไรนะครับ
แจ้งเกิดแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็รู้สึกดีใจครับ ก็สร้างความมั่นใจของเราขึ้นมาหน่อยครับ
ก็ประเดิมปีใหม่ด้วยชัยชนะเลยนะ
ครับ
คิดว่าจะจบยก2ไหมเนี่ย
ก็ไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ครับก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปเรื่อยๆก็มีโอกาสก็ปิดเกมเลย
ครับผม
เป็นไงวันนี้พอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับดีใจครับผม
อยากกลับไปต่อยวันอีกไหมเนี่ย
ก็อยากกลับไปครับถ้ามีโอกาสครับ
ถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับไปอยู่
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าพอใจนะ
ครับพอใจครับครับ
อ่ะพี่เอ็มวันนี้
ครับสวัสดีครับ
น้องเป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ ต่อยในบ้านด้วยก็เลยซ้อมดีเป็นพิเศษครับแล้วก็ตั้งใจมาแจ้งเกิดด้วยครับ
ซ้อมดี ครับผม ก่อนนั้นไอ้แพ้มาหลายๆไฟต์เนี่ยมันรู้สึกกดดันหรือว่ายังไงไหมพี่
ก็เด็กก็ขาดความมั่นใจครับ แต่ว่า เด็กก็บอกว่าขอไฟต์นี้ขอซ้อมนานหน่อยเพราะไฟต์ที่แล้วผมแพ้ประมาณเดือนพฤศจิกา
อืม
ใช่ครับ
ประมาณต้นพฤศจิกาผมแพ้แล้วก็ธันวาผมไม่รับรายการเลย
อืม
ให้เด็กซ้อมแบบประมาณเดือนเต็มๆครับพี่
สภาพร่างกายตอนนี้ของน้องประมาณเท่าไหร่พี่
ถือว่าประมาณ 80% นะครับ
80% มีโอกาสอยากไปต่อยวันไหมพี่ให้น้องก็
ก็น้าหมายบอกแล้วครับว่าให้ลองดูไฟต์นิดนึง ถ้าเกิดชนะสวยๆก็ไฟต์หน้าจะให้ส่งไปวันครับ
ครับผม ครับผมอ่ะมีอะไรฝากถึง FC ฝากน้องเขาหน่อยครับพี่
ก็ยังไงก็ฝากติดตามยอดดอยแก้วสำริดด้วยนะครับ ไฟต์หน้าก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
อ่ะยอดดอยฝาก FC หน่อย
ครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ